สวัสดีค่ะ อีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มา ติดซิปกระโปรงทรงสอบจ้า เพื่อนๆมาดูกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ มาจ้า โฟกัสที่ ตีนฝีจักรนะคะ ที่เข็มจักรนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่คือซิปค่ะทุกคนซิป วันนี้เราจะติดซิปธรรมดานะคะ เพราะว่าเจ้าบ้านชอบใส่ซิปธรรมดานะคะ ไม่ชอบใส่ซิปเก็บนะคะ เพราะว่าเขารูดแล้วมันติด เวลารูดขึ้นรูดลงเขาติด โอ้ยก่อนอื่นต้องเปลี่ยนด้ายก่อนนะทุกคน เปลี่ยนด้ายเป็นสีเขียวเข้มก่อนนะคะ ทุกคนจ้า นี่ เปลี่ยนด้ายก่อนเป็นสีดำก่อนนะคะ ก่อนจะเย็บเราต้องเปลี่ยนด้ายเป็นสีของ เขาเองนะคะ สีเขียวทหารหรือสีดำ อยู่ไหนละหนอ สีเขียวทหาร นะคะ นี่ได้แล้วจ้ะ เราจะเอาสี ดำหรือเขียวทหารแบบนี้นะ ให้สีเข้ากับด้ายนะทุกคน กับผ้าสีเข้ากับผ้าแบบนี้นะคะ เวลาเราจะเย็บเราจะต้องให้สี ผ้ากับสี ด้ายตรงกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็จะมา ปั่นด้ายก่อนนะคะ ปั่นด้ายนี่ เราก็ดึงออกเลยนะคะ วันนี้เรามารู้จักกับวิธี ใส่ด้ายไปพร้อมกันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือนี่กระสวยเขาจะอยู่ข้างล่างเด้อทุกคนนะ นี่กระสวยนี่กระโหลกกระโหลกนี่กระสวยนี่กระสวย นี่กระโหลกนะคะเราก็จะ เดี๋ยวเราจะเอาสี ทึบๆใส่ข้างล่างก็ได้เนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะนี่ค่ะ นี่วิธีใส่ได้นะคะ เอาสีทึบๆใส่นะคะ นี่เข้าไปเลย ทีนี้เราก็จะใช้สีเข้มๆสีดำสีคล้ายๆกับกระโปรงเลยนะคะ นี่นะคะนี่ เราใส่ตรงนี้เราหมุนให้ดูนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้คือนี่เสานะคะเสาใส่ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะดึงด้ายมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ปรับด้ายด้วยเนี่ย นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะ วิธีใส่ด้ายด้วยนะคะ มารู้จักวิธีใส่ด้ายเกี่ยวกระตุกเกี่ยวกระตุกนะคะ เกี่ยวกระตุกด้วยนะคะ มาทางนี้ก็จะมีเกี่ยวกระตุก แล้วก็สอดมาตรงนี้นะคะ สอดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะคะ จะมีที่เกี่ยวก็เกี่ยวลงมาตามนี่แหละค่ะ ตามที่มีที่เกี่ยวเป็นเหล็กงอๆนี่นะคะ แย่รูเข็มเลยทีนี้นะคะ พอเราล็อกด้ายไว้แล้วเราก็แย่รูเข็มแล้วก็ด้ายขึ้นมา ถ้าปรับตรงนี้เนาะเวลานะมันจะไม่เห็นเนาะต้องปรับลงตรงกลางเนาะทุกคนเนาะ เวลาโพสมาแล้วจะไม่ค่อยเห็นเนาะ ขยับออกไปอีกเนาะ โอเค นี่นะคะเนาะได้เห็นหน่อยเนาะ นี่ค่ะนี่นะคะปิด นี่ค่ะแล้วก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการใส่ซิปนี่ซิปกด ซิปนะคะนี่ตะเข็บข้างเด้อทุกคนเด้อตะเข็บข้างนี่เรารีดไว้แล้วนี่ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมาอันนี้เป็นด้านในนะคะนี่เราใส่แบบนี้ นี่นะคะ อ้าวอันนี้ซิปมัน7 นิ้ว ซิป7 นิ้วนะคะใช้เข็มกัดไว้ก่อน แต่เราทำรูไว้8 นิ้วเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะเย็บขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่งนะคะนี่เย็บขึ้นมาอีก นิ้วหนึ่งให้มันพอดีกับ ซิปนะคะ เย็บชุดแบบ ไม่ใช่เสื้อโหลเนาะชุดหน้าร้านเนาะเราก็จะละเอียดหน่อยนะคะ เราก็จะเย็บตามรอยกลิ้งนะคะ เราก็เพิ่มขึ้นเราจะเย็บเพิ่มขึ้นมาอีก1 นิ้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรา มีซิปขนาด7 นิ้วนะคะเราก็เลย จะให้เหลือแค่7 นิ้วนะคะช่องที่เหลือ ใส่ซิปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมา ใส่ซิปนะคะ โดยการที่เราจะเนานะคะเนา เราจะใช้วิธีการเนานะคะอันนี้ไม่ใช่เสื้อสำเร็จรูปนะคะ เป็นเสื้อหน้าร้านนะคะเราจะใช้เนา นี่ค่ะเวลาใส่ซิปเราจะ เหลือมาพับมาอย่างนี้นะคะพับมาอย่างนี้ นี่ค่ะ เราก็จะเนานะคะ โดยใช้ด้ายเนานะคะด้ายเนา ค่ะเราจะเนา เนาก็คือวิธี เย็บห่างๆไว้นะคะด้วยเข็มสอยนะคะ เนาไว้เขาเรียกว่าเนานะคะ ภาษาช่างเขาเรียกว่าเนาผ้านะคะ เนาไว้ก่อนเย็บนะคะ เพื่อไม่ให้ ผ้าเลื่อนนะคะเลื่อนจากรอยกริ่งของเรานะคะ เราจะล็อกไว้เลยนะคะล็อก คล้ายๆล็อกไว้นะเรียกว่าเนาภาษาผ้าเขาเรียกว่า เนานะคะเนา ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตีนฝีนะคะตีนฝีจักรนะคะ เราจะได้ตีนฝีแบบนี้มานะคะ ข้างเดียว ตีนฝีสองข้างสงสัยอยู่อีกจักรหลังหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไป มาให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งแล้วก็หมุนฝี จักรธรรมดาออกนะคะ ออกมาวางไว้แล้วก็ใส่ฝี ตีนซิปติดซิปเข้าไปนะคะตีนฝีติดซิปเขาเรียกตีนฝี หมุนให้แน่นนะคะนี่ก็จะได้นี่นะคะทุกคนฝี เราก็จะมาเย็บ อย่างนี้นะคะ เย็บริมๆนะคะเย็บริมๆ เย็บริมๆนะคะ เย็บริมๆนะคะ แล้วก็รูดซิปลงไปก่อน ถ้ารูดไม่ได้แล้วก็เข็มขึ้นนะคะ เอาฝีขึ้นแล้วก็รูดลงไปก่อน แล้วเราค่อยขยับมาทีหนึ่งนะคะ และระวัง นี่ค่ะ เราก็ได้ฝั่งนี้แล้วนะคะตัดลงตัดได้ออกให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกมาแบบนี้ พลิกมาแบบนี้นะคะให้ดู รูดซิปขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จะมาเนา ติดอย่างนี้นะคะให้ปิด ให้ตรงนี้ปิดได้นะคะปิดตรงได้นะคะปิดหัวซิป นี่ค่ะเรียบแล้วนะ แล้วเราก็กัดไว้ กัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปเนา อีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ เห็นชัดๆเลยนะคะ แบบ ทำเป็นเลยนะคะ นี่ตรงนี้ให้ปิดหัวซิปนะคะทุกคน ถ้าคนไหนอยาก ได้ก็นี่ค่ะเห็นไหมเนียนแล้วนะคะเราจะมาเนาอีกทีนึงค่ะแชร์ไว้ดูนะคะแชร์ไว้ดูนะคะ แชร์ไว้ดูรับรองทำเป็นแน่นอนทีนี้เราก็จะมาเนานะคะเนา ใส่ได้เนาก่อนฮะ เราจะเอาได้นี่แหละเนาเลยนะ เวลาเนาผ้าไม่ต้องใช้ได้ยาวนะคะมันจะทำให้ มันยักได้ยักทำให้เสียเวลาให้ใส่พอดี กะให้พอดีนะคะ กะให้พอดีกับระยะเราเนานะคะแล้วก็จะมาเนานะคะ เนาจากเริ่มนี่เลยนะคะจากสุดท้ายเลย เนี่ยค่ะเราเป็นคนชอบแบบใส่ซิปแบบไม่ต้อง เป็นซิปปิดนะคะซิปธรรมดานะคะซิปโบราณ เราชอบใส่ซิปโบราณนะคะ ซิปปิดแล้วมันเวลารูดแล้วมันติดค่ะมันติด ทีฟันซิปมันรูดเอาผ้าไปด้วยนะทำให้ติด แล้วมันเสียอารมณ์เวลา เราจะถอดเนาะเสียอารมณ์ นี่นะคะเราก็ได้แล้วเราเนาแล้วนะคะทุกคน นี่เราเนาอย่างนี้แล้วนะคะนี่ เนาแล้วแล้วเราจะมาเย็บนะคะ เวลาเย็บเราจะต้องหัน ที่จริงมันจะต้องมีซิปหันไปหันมาปรับได้สองข้างนะคะ อันนี้มันเป็นข้างเดียวนะคะ ก็ได้เหมือนกัน เราก็จะดึงซิปตรงนี้ลงมาก่อนนะคะ เราใช้ซิปให้ใช้ซิปอย่างดีนะทุกคนมันมียี่ห้อหนึ่ง ใช้ซิปเขาดีดีนะคะขึ้นชื่อเลย แต่ถ้าใช้ซิปไม่ดีเราจะได้เปลี่ยนบ่อยๆค่ะ ใช้ซิปนี่ไม่มีเปลี่ยนเลยค่ะ จนแบบขาดคาเลย ซิปยี่ห้อนี้นะ ใครอยากรู้ก็ทักมาหลังไมค์นะคะ เราพูดไม่ได้นะข้างหน้าคลิป ว่ามันผิดนโยบายของ Facebook เขาเนาะ เราต้องรักษา นโยบายเขาไว้นะคะรูดขึ้นไปนะคะก่อนที่จะเย็บ สุดท้ายเราก็รูดขึ้นไปนะคะปรับตรงนี้ให้เนียนสวยนะคะทุกคนเนาะ อย่าให้เขาพองนะคะ ให้มันพ้นจากหัวปุ่มๆนี่ค่ะเย็บให้พ้นลงมานะคะไม่งั้นเข็มจะหักนะทุกคน จับกดดูด้วยนะคะ ถ้าถึงตรงนี้เราก็ไม่ต้องรีบเย็บนะเราค่อยๆ ก็ย้ำ ค่ะทุกคน กว่าจะได้เนาะกว่าจะได้ติดซิปก็ยากอยู่นะทุกคนเนาะ นี่ได้ออกมาแล้วจับก็ไม่เป็นถั่วงอกด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้รอยซิปแบบนี้นะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปรีดให้เรียบนะคะนี่คือซิปนะคะซิปกระโปรง นี่ค่ะซิปกระโปรง เราจะให้ดูนะคะนี่ ไหนล่ะโฟกัสตรงไหน นี่ค่ะซิป เราก็จะได้ออกมาแบบนี้เด้อทุกคน นี่ค่ะเราก็ไปรีดนะคะ ทีนี้พอเราเย็บเสร็จแล้วก็มาดึงด้ายเนาออกนะดึงด้ายเนาออก เพราะว่าเรายึดไว้เพื่อไม่ให้เขาหลุดนะคะ เราจะเย็บตามรอยกลิ้งไงคะทุกคน เราก็ดึงด้ายเนาออก ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นงานฝีมือค่ะงานละเอียดมากนะ ไม่ต้องว่าเขาตัดแพงนะคะเป็นงานละเอียดนะ ได้เป็นงอกนิดนึงก็ไม่ได้นะคะต้องเลาะทั้งหมดนะ นี่ค่ะก็ได้แล้วนะคะนี่เป็นซิป เป็นสายซิปธรรมดานะคะทีนี้เราก็จะไปเรียดแล้วก็ไปรีดนะ นี่รูดซิปออกมาได้แล้วนะคะ นี่คือซิปนะคะซิปหลังซิปกระโปรงทรงสอบนะคะ นี่ค่ะนี่ได้แล้วนะคะนี่คือการ ใส่ซิปกระโปรงนะคะ นี่ค่ะคือเป็นการใส่ซิปกระโปรงนะคะนี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง กระโปรงนะทุกคนนี่แบบนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จะมาทำป้าย กระโปรงเนาะป้ายกระโปรงก็กลับด้านในออกมา กลับด้านในออกมา ด้านใน นี่ วิธีทำป้ายกระโปรงต่อเลยเนาะวิธีทำป้ายกระโปรง นี่นะคะตรงนี้ซิปเนาะตรงนี้ซิปเราดึงออกให้เรียบร้อย ตรงนี้ซิปตรงนี้ตรงผ่านะ ตรงชายกระโปรงเนาะตรงนี้ซิปเนาะข้างหลัง เราก็จะมา ตัดระหว่างกึ่งกลางป้ายกับกึ่งกลาง ซิปนะคะหรือไม่ก็ลงมาจากซิปนี่ประมาณ3 นิ้ว นะคะ3 นิ้วแล้วก็ใช้ กรรไกรตัดเลยนะคะตัดเพื่อว่าเราจะทำเป็นป้ายนะคะปัดป้ายกระโปรงเนาะ จะปัดมาอย่างนี้นะคะทุกคนเนาะ เราก็จะตัด ตรงนี้นะคะ การลงมา2 หรือ 3 นิ้วนะคะกะลงมาเลยนะคะ แล้วก็ตัดเลยนะคะตัดตะเข็บนะคะตะเข็บป้าย ตัดให้มา เกือบถึง ตรงที่เราเย็บตะเข็บตรงกลางหลังนะคะ นี่ค่ะตัดมาแล้วนะคะตัดมาแล้ว ตัดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะปัดแล้วเราก็จะไปแซกตรงนี้นะคะแซก แต่ตอนนี้เราไม่แซกเราจะอธิบายก่อนนะคะข้ามตรงแซกไปเนาะเราก็จะมาแซกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะปัดไปตรงนี้นะคะมาเย็บใส่ตะเข็บ อีกทางด้านนี้นี่ทุกคนมีตะเข็บเนาะมีสองตะเข็บเนาะเราเหลือไว้ แล้วก็มาเย็บติดตรงนี้นะคะเย็บติดเลย นี่ค่ะเย็บติดตรงนี้เลยนะคะ นี่สมมติว่าเราแซกแล้วเนาะแล้วก็มาเย็บติด ก่อนจะเย็บเราก็เปลี่ยนฝีเข็มก่อนนะคะตีนฝีก่อน <laughs> เปลี่ยนตีนฝีก่อนเนาะ เอาฝีซิปออก ก็ใส่ฝีธรรมดาเข้าไป หมุนให้แน่น อ้าวได้หลุดได้หลุดพี่น้องแย่ไหม ต้องคอยระวังด้วยเรื่องได้เนาะหลุดง่าย ติดมือออกมาก็หลุดเลย ถ้าได้มันพองก็แย่ไม่เข้านะทุกคนต้องตัดใหม่แล้วก็แย่ใหม่นะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเย็บตรงที่เรากัดไว้นะเย็บติดอีกตะเข็บด้านหนึ่งเนาะนี่ค่ะ เย็บติดเลย แต่ ย้ำว่าก่อนอื่นเราต้องแซกตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะอันนี้เราลัดขั้นตอนเนาะ นี่ค่ะมันก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ก็จะเป็นกระโปรงป้ายมาอย่างนี้นะนี่ป้ายมา ตรงนี้ก็แบะมาทางนี้เลยนะคะแบะแบะเลยตรงนี้ก็ป้ายไปทางอย่างนี้นะคะป้ายมาทางนี้ ทีนี้ตรงนี้ทำไงมันเป็นตะเข็บนะคะเป็นตะเข็บที่ไม่สวยงามเนาะ เวลาเราเดินไปจะแวบแวบเห็นนะแล้วก็เย็บริมสิคะ เย็บริม เย็บริมพับเข้าไปนะคะเฉียดเฉเข้ามานะคะจากชายเฉเข้ามา อันนี้ได้เรามันสี มันอยู่ข้างล่างมันสี ไม่ค่อยเหมือนผ้าเราก็เลยเย็บเนี่ยค่ะเอานี่สีดำขึ้นข้างบนเราก็เลยเย็บ จากบนลงล่างที่จริงต้องเย็บล่างขึ้นบน นะคะ โอเคไหมคะนี่ เราก็จะไม่เห็นรอยผ้าแล้วนะคะรอยริมผ้าเนาะ ทีนี้เราก็จะมาพับชายนะคะ วิธีพับชายนะคะวิธีพับชายนี่มันจะมาอย่างนี้นะคะ วิธีพับชายนี่รอยกิ้งอยู่ตรงนี้นะทุกคนอันนี้แผ่นนี้นะที่เราเย็บนี่เราก็พับเลยพับตามรอยกิ้งนะคะ กลัดไว้นะทุกคนกลัดไว้ แล้วมาตรงตะเข็บข้างก็ดูรอยกิ้งนะคะดูรอยกิ้ง ดูรอยกิ้งแล้วก็กลัดไว้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้นะคะตรงนี้ นะคะเราต้องให้พอดีนะตรงชายเนี่ยค่ะ จะพับขึ้นมา ให้พอดีกันนะคะแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกมาแล้วมาทาบ ทาบคือจะต้องให้ข้างนอกมาปิดข้างในนะคะเวลาเราใส่ไปมันจะได้ไม่แลบเนาะนิดนึงนะคะนิดนึง นิดนึงให้เหลืองกันนิดนึง โอเคอย่างนี้นะคะนี่ เราก็ได้แล้วเราก็กราดเข็มหมดค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเนานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เช็คอีกทีนึงนะคะว่า โอเคไหมทำไมโอเคเราก็เลื่อนลงมา ใส่กันนิดนึงนะคะนี่ได้แล้ว พอดีแล้วนะคะ นี่เราก็มาดูตะเข็บ รอยกิ่งนะคะแล้วก็กราดไว้นะคะกราดไว้ เข็มหมดเราไปไหนหมด นี่กัดไว้ก็ได้นี่กัดไว้นะคะ นี่นะคะกัดไว้กัดไว้ตามรอยกลิ้งนี้นะคะทีนี้เราจะมาเนาให้ดูนะคะ เราจะมาเนาให้ดูนะคะทุกคน นี่เราก็จะมาเนา เนาเนาเนานี่เนาอย่างนี้เลยนะคะ เนาจากนี่ไปเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะ เราก็จะเนาไปเลย ขอดก่อนนะ เนา เนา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 ไปนะคะ เนาห่างๆไปนะคะ ดึงให้ตรง นี่ค่ะ เนาเนาหลุดซ้ำนี่ หลุดซ้ำ เนาไปจนรอบนะคะ เนาไปจนรอบเลยนะคะเนาไปจนรอบเลย เนาไปเรื่อยๆ ก่อนจะเน่าเราก็ขอดก่อนอย่างนี้นะคะ ดูเส้น ด้วยนะคะว่ามันตรงไหม ตรงกันไหมไม่ตรงเราก็เบี่ยงมานะคะนี่ ตรงกันไหมเอ่ย ดูด้วยนะคะดูเส้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูเส้นด้วยนะคะ ดูเส้นด้วยค่ะแล้วก็เนา จริงเราจะต้องไปรีดก่อนนะ เรารวบแล้วกัดตอนเนาะ ดูเส้นก่อนนะคะดูเส้นก่อนนี่ ดูเส้นได้ก่อนเข็มกลัดไว้ จะได้ไม่เลื่อนนะครับผม ก็เนาเอานะคะก่อนจะเย็บ สำหรับมือใหม่นะคะอันนี้บอกมือใหม่ แต่สำหรับเรารีดเอาเลยรีดแล้วก็มา เนานะคะ ชายกระโปรงนี้เราจะสอยเอานะ เราจะไม่เย็บนะคะเพราะว่ามันเป็นเสื้อ มีระดับชั้นสูงเนาะเรียก เราจะ ไม่เย็บถ้าเย็บเขาจะเรียกว่า ผ้าโหลเนาะทุกคนเนาะอันนี้มันเป็นผ้าหน้าร้าน เราก็จะสอยเอา สอยเอาทำให้ดูดีมีราคานะคะ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็พับนะ พับเข้านะคะประมาณ3 เซนครึ่งหรือพอสวยงามนะคะ3 เซน3 เซนครึ่ง แต่ตอนที่เราเผื่อนะเราเผื่อ5 ถึง 6 เซนนะคะเผื่อ เราก็พับเข้าไปนะคะ นี่ค่ะพับแบบนี้นะคะนี่ ชายกระโปรงนะด้านใน ไอ้นี่เราก็ตัดออก เดี๋ยวมันจะเกี่ยวได้แล้วเนาะ มันจะทำให้ได้เราขอดเราก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะกลัดไว้อย่างนี้ ก็เนาไปค่ะเนาให้รอบนี่เราจะพาเนาเนาะ เนาแบบนี้นะคะให้เห็นเห็นเลยนะคะ ไม่รวดลัดตัดตอนเลยนะคะ นี่ค่ะพับ อย่างนี้นะคะพับเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะชัดไหมคะ เราก็ลืมดู เห็นไหม เนาอย่างนี้นะ พับละค่ะพับเข้าไปนี่พับ ให้มันพอดีกันนะคะ ให้พอดีกับที่เราพับมานะคะ ได้ที่อันนี้เราก็ตัดออก ตัดออกให้เรียบร้อย มันจะได้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเทคนิคนะคะ มันเป็นเทคนิคของช่างเย็บผ้าเนาะ ระยะเนา ยิ่งเนาทีก็ยิ่งดีนะคะมันจะไม่เลื่อน แต่ละเราห่างนี่มันจะเลื่อนหน่อยแต่ว่า พอดีช่างนี่ชำนาญแล้วเนาะ ก็เลยไม่ลำบากแต่ถ้ามือใหม่นี่จะ มีการเลื่อนได้นะคะก็อยากจะให้เนา ทีคือหมายถึงระยะห่างประมาณ2 เซน ความห่างของด้ายเนานะคะคือ นี่คือความห่างของด้ายเนาเนาะนี่ ด้ายเนาความห่างของด้ายเนาอยากให้ที มากกว่าที่เราทำหน่อยนะคะ เนานี่เขาเรียกเนานะคะ กลึงไว้นั่นแหละค่ะเนาะกลึง ไว้กลึงไว้นะ เนี่ยนะคะแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมสังเกตให้ตะเข็บตรงตะเข็บนะคะตรงนี้ ตรงตะเข็บที่เราพับขึ้นมานะคะให้ตรงนะคะ ตรงกันนะคะมันจะได้ไม่เหลือไปข้างโน้นนะคะ นี่นะคะตรงสุดท้ายนะคะเราก็เก็บ อย่าให้ล้นออกไปข้างนอกนะคะ พยายามดันเข้ามานะข้างใน แล้วก็ปรับ เข็มกัดไว้เข็มกัดไว้ นี่นะคะนี่ อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วอ่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็ ตอนสุดท้ายเราก็ล็อกไว้หน่อยนะคะล็อกได้ไว้หน่อย กันเขาหลุดนะคะ เราก็ล็อกไว้นะคะล็อกไว้ ไม่งั้นจะหลุด นะคะ เดี๋ยวก็สุดท้ายเราก็ล็อกไว้ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะวิธีพับชาย นี่นะคะพับชาย พับชายกระโปรงนะ ทีนี้เราก็จะมาสอยด้วยด้ายสีดำนี่นะคะสีเข้มๆนี่ค่ะ สอยด้วยด้ายเย็บเนาะค่ะทุกคนเนาะ นี่เราก็พับชายเรียบร้อยนะคะนี่พับชายเสร็จแล้ว นี่เราก็จะไปรีดให้เรียบนะคะไปรีดให้เรียบ ทีนี้นี่เราก็กลับด้านในออกมาเช็คอีกทีนึงนะคะ นี่เราได้กระโปรงแล้วนะคะนี่เป็นตัวออกมาแล้ว นี่ปลายหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปรีดให้เขาเรียบๆแล้วเขาก็จะไม่ดีดออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วนะคะติดซิปเรียบร้อยแล้วพับชายเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เหลือเข้าขอบนะทุกคนเนาะเหลือเข้าขอบ นี่อันนี้แผ่นหน้านะคะนี่แผ่นหน้านี่ค่ะ เราพับชายอย่างนี้ไว้นะคะไว้สอยเสร็จแล้วเราค่อยสอยนะทุกคน อันนี้คือท่านด้านหลังนะคะติดซิปและทำป้ายเรียบร้อยนะคะ เหลือเข้าขอบกับใส่ซับในนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีใส่ซับในตอนต่อไปนะ ทุกคนเนาะอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปรีดให้เรียบก่อน ยิ่งมาต่อได้นะคะต้องไปรีดก่อนทุกคนเนาะ โอเค รวยๆปังๆค่ะทุกคน มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ